โอ้ยบักห่ามึงเอ้ย ผู้ใดบอกให้มึงมายิงกู โอ้ย ห่ามึงกาวสกปรก โอ้ย โอ้ย ดีนะตัวกูไปโดนน้ำ อ่ะ ดึง ดึงออก ดึง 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 ดึงออก ดึงเดี๋ยวนี้ ดึง ดึง โอ้ โอ้ โอ้ย เจ็บ เออ หนังกู โอ้ย ติดตากู ไอ้เหี้ยเอ้ย ต้องใช้น้ำล้าง ไอ้เหี้ยเอ้ย บักห่ามึง โอ้ย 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 ได้ละ ได้ละ โอ้ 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 ไอ้อุลตร้าแมนเหี้ย มึงนะมึง หนีดีกว่า เฮ้ย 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 ถ้าไม่หนีมันก็สู้แล้ววะ อี ก็ได้อยู่ฮะ กูหมดความอดทนแล้วนะเว้ย ไอ้อุลตร้าแมนเหี้ย เฮ้ย นี่ ไป มึงลงน้ำไป เอาไฟไป ไฟ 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 เออ ชาร์จพลัง โอ้ ชาร์จ เดี๋ยวมึงเจอ โอ้ โอ้ย เดี๋ยวมึงเจอไอ้สัส เดี๋ยวกูจะทำให้มึง เฮ้ย พูดแล้วน่าโมโห ไอ้นี่ เอาไป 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 ไป ลงน้ำ ลงน้ำ ไป กูได้กินมึง เฮ้ย โมโห โมโห อย่าอวดเด้อ เพิ่งกินข้าวมาเมื่อกี้ เฮ้ย จิกมั่ม จิก อา จิก อา จิก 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 ล้มลงไป แล้วกูก็จะจิก จิก มานี่ จิก เฮ้ย อ๋อ อู้ อุ้ย เออ อู้ อะไรวะ โอ้ย กูจะจิกมึงนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ไปดีกว่า อิ่มละ แล้วกูกินได้ไงวะ กูไปดีกว่า ไอสัตว์กูนี่เพ้อฝัน คนพากย์น่าจะแหบคอหมดแล้ว เฮ้ย จิกมั่ม จิก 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 อะ จิก จิก อะ จิก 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 ทำลาย ทำลาย เฮ้ย ไอ้ห่านี่ เฮ้ย ไม่มีอุลตร้าแมนมาขัดขวางแล้ว กูเอามาแล้วจ้า เด็กๆ เด็กๆ อยู่ไหนจ้า หนูๆ กูจะกินมึงให้หมดเลย นี่เหยียบ โอเค ไอ้สัตว์ ใครแม่งหนีไม่ทันเจอกูแน่ อยู่ไหน เฮ้ย อย่าซ่อนดิ เฮ้ย ใจแม่งไม่กล้าเลย กูแค่จะทดสอบว่ามึงอะใจกล้าดีพอหรือเปล่า เฮ้ย ถ้าใครไม่ใจกล้ากูกินแม่ม กินแม่ม เฮ้ย มันแซ่บ เฮ้ย หิวข้าวอีกแล้ว กูหาคนกินอีก ทำลาย เยี่ยมไปเลย อาบน้ำเสร็จละ ไปละ เฮ้ย ยึบ ว้าวสาวๆขอกินหน่อยนะสาวๆผู้ชายกูไม่เอามันไม่น่ากิน สาวๆมานี่สาวๆสาวๆกูจะกินเด็กด้วย ผู้ชายทั้งผู้หญิงมึงจะหนีไปไหนฮะ จิก เอ้ย จิก อ้าจิกจิก มึงไม่รอดแน่เอ้ยใครวะเฮ้ย ไอพวกกองทัพอย่ามาสะกิดกูกลัวมากินข้าว โอ้ยพูดแล้วไม่ฟัง นี่ เผาแม่งเลย ไอ้เหี้ย พวกมึงต้องลุกเป็นไฟ อ่ะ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  เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้ แม่งอุลตร้าแมนไม่อยู่โอ้ย โอ้ยใครวะ โอ้ยเบอร์อะไรวะ ไออุลตร้าแมนทาโร่อีกแล้วปักคุยนี่เฮ้ยโอ้โอ้ย ไอสัตว์นี่มึงออกไปเลยนะอย่ามาบีบคอกูเออ หายไหมเฮ้ย นี่แหม กระพือปีกกระพือปีกปะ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  กระพือปีกที่ปากกูนี่แหละ ไอ้เหี้ย กูเนี่ยเพ้อเจอ เอา อีกูจะจิกมึงเป็นอีกครั้งนะ ถ้ามึงไม่ยอมแพ้กูจะจิกมึงจิกอ้าจิกอ้าจิกจิกจิกโอ้โอย บักห่านี่ไหมโอ้โอ้โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ชักชักกระตุกชักกระตุกเฮ้ย เอ้ยเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยมัน จับขากู กูไปแล้วจ้าบิดคมคม ไม่มีวันได้จับกูหรอกไอ้ห่า เฮ้ยมันมาอีกแล้ว ไอ้สัตว์ แม่งเอ้ย แม่งหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอหรอก กูมาละ มึงส่องขนาดนี้ไอ้เหี้ยเปิดเผยกู ปักห่าน ไอ้กูจะจิกมึงโอ๊ยโอ๊ยใครวะ เฮ้ย จิกจิกอาจิกอาจิกจิกโอ๊ย อาจิกอาจิก กูจะจิกมึงไอ้สัตว์ โกรธโกรธแล้วนะเว้ย ไปละ อุลตร้าแมนมันจะตามมาไหมวะ นี่แน่ อีโกรธแล้วนะเว้ย อีเผา เผา กูไม่กินอะไรนะ โอ้ย โอ้ย บักห่านี่แหม อี โอ้ย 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 บักอุลตร้าแมนทาโร่ ออกไป ออกไป กูจะจิกมึง โอ้ย อี คราวนี้กูจะเผา What the fuck เฮ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย What the สะพาย motherfucker ไอ้นกเหี้ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย กูหนีดีกว่า ไปแล้วจ้า สิหนีไปไส เอ้ย เอ้ย บักห่ามึง เอ้ย จากมึงตามกู กูตามมึง มานี่ โอ้ย บักห่านี่แหม ต้องใช้วิชาแยกร่างสลาตัน เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ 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 เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้ บักโง่เอ้ย โอ้ย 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 กูจะตายไหมเนี่ย เฮ้ย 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 อ้า แบบกูตายดับอนาถ บักโง่เอ้ย กูใช้วิชาแยกร่าง